สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คุยหลังดูนะครับ วันนี้ผมมีโอกาสได้ไปชมโคนัน The Movie อีกแล้วนะครับ ต้องบอกว่านี่คือ The Movie ที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วหลายๆคนที่ โตมาพร้อมๆกับผมเนี่ยน่าจะเติบโตมาตั้งแต่ The Movie แรกๆ แล้วก็ประทับใจตั้งแต่ The Movie แรกๆมาแล้ว รอบนี้ น่าจะเกิน ยี่สิบเจ็ด ปีไปแล้วครับ ก็คือ The Movie นี่ออกมาจริงๆแล้วคอนเซปต์คือออกแบบออกทุกปีออกทุกๆสองปี แต่ว่า โคนันจริงๆแล้วอยู่กับเรามาแบบโอ้โหนานนมมาก แล้วก็นี่ก็เป็นปี หลังๆแล้วแหละ เราเองก็โตกับเขามาแล้วเราก็พยายามติดตามให้ได้มากที่สุดนะครับสำหรับโคนันก็ นี่เป็นอีกหนึ่งภาคที่ผมดูแล้วรู้สึกว่า ได้อะไรค่อนข้างเยอะแล้วก็สนุก คือ เอ่อ เนื้อหาที่อยู่ใน The Movie แต่ละตอนเนี่ยแน่นอนครับเราซับซ้อนซ่อนเงื่อนเพื่อนตายอยู่แล้วคือ เข้าใจจริงๆเนี่ยต้องไปดูสักประมาณสองรอบสามรอบแต่ว่าแต่ละ The Movie เนี่ยเราได้เห็น ความเป็น signature ความเป็น อะไรหลายๆอย่างของโคนันเนี่ยทุกๆ The Movie อยู่แล้ว ซึ่งภาคนี้เป็นอีกภาคหนึ่งที่ ผมว่าถ้าอยากจะรีวิวจริงๆเนี่ยก็ต้องต้องเป็นในเชิงบวกซะมากกว่าหลายๆภาคนะจริงๆหลายๆภาคก่อนหน้าเนี่ยก็ ไม่ได้รู้สึกอิ่มเท่าภาคนี้ภาคนี้ผม ไปจองตั๋ว ในโรงแล้วก็ ดันไปเลือกเป็นซาวด์แทร็กคุณผู้ชม <laughs> คือลำพังภาษาไทยเราเนี่ยผมก็พออ่านออกระดับหนึ่งแหละคือไม่ได้ถึงกับไม่อ่านไม่ออกแต่ว่า โคนันเนี่ยมันเป็นมันเป็นหนังมันเป็นการ์ตูนที่มันเป็นแบบเนื้อหามันเยอะ แล้วก็ มันก็ต้องแบบอธิบายตรงนี้นั่นแล้วผมก็ต้องมานั่งอ่านซับภาษาญี่ปุ่นไปคือคือ feel ดีไม่ดีนะ แต่ว่าถ้าจะทำตามเนื้อหาทันไหมเนี่ยก็ก็ยากขึ้นไปอีกทวีคูณเพราะปกติเราคุยพากย์ไทยเนี่ยเวลามันเป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับตัวหนังสือญี่ปุ่นหรือว่าไอ้เวลาด็อกเตอร์กษาเขาแบบพยายามทายคำเนี่ย เราก็ต้องทำความเข้าใจกับ อะไรที่พยายามอธิบายในเวอร์ชันพากย์ไทยแล้วนะอันนี้ผมดันมาดูพากย์ซาวด์แทร็กอีกก็กลายเป็น ปัญหาอีกแต่พอพอดูจบปุ๊บมันมัน get idea แล้วมันก็ไม่ต้องมีอะไรไปไอเข้าใจเยอะครับสุดท้าย มันก็คงคอนเซปต์เดิมแต่ผมรู้สึกว่ามันมันมีอะไรหลายอย่างที่มันแบบ สนุก ค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งภาคนี้เนี่ยเป็นภาคที่ผมเลือกปกเนี่ยมาทำเป็นภาพหน้าปกเพราะว่า ตัวละครหลักสามตัวที่ผมว่าแฟนคลับโคนันหลายๆคนเนี่ยชอบเนี่ย ภาคนี้เนี่ยมาจัดเต็มมากๆแน่นอนยังไงโคนันก็ต้องมีครับหนุ่มที่ ไปที่ไหนก็มีคนตายที่นั่นรอบนี้ก็ หนังก็เริ่มแบบ ไม่จำเป็นจะต้องแบบตายจ๋าๆแล้วครับก็คือมีเรื่องของการขโมยเฉพาะแล้วถ้ามีโจรโจรคิดเนี่ยมันก็จะมีการแบบขโมยนู่นนี่นั่นเนาะรอบนี้ก็เป็นการขโมยดาบซึ่งเป็นดาบดึกดำบรรพ์ตั้งแต่โบราณแล้วหนังเขาพยายามเกริ่นว่าโอ้โหเป็นดาบที่มี story เรื่องราวมากมายซึ่งอ่ะก็ก็เป็นเรื่องของการชิงแย่งดาบซึ่งดาบนี้มันมีมูลค่านู่นนี่นั่นมีหลายๆฝ่ายมาแย่งชิงคือเป็นหนังอาชญากรรมเรื่องนึงแหละ แต่ว่าตัวละครหลักที่ได้เผชิญหน้ากันเนี่ยสามตัวละครที่ผมเอาขึ้นมาหน้าปกเนี่ย มาแบบ มาแบบได้เต็มอิ่มอ่ะคือหลายๆตอนของโคนัน The Movie หรือว่าภาคพิเศษต่างๆที่เป็นแบบซีรีส์ย่อยๆนะครับสามตัวละครเนี่ยนานๆทีจะได้มาเจอกันแล้วรอบนี้เนี่ย ผมประทับใจตรงที่ว่าสามตัวละครเนี่ยอยู่ใน อยู่ในหนังเกือบทั้งเรื่องอ่ะจริงๆอ่ะประมาณสักหกสิบขึ้นน่ะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปอ่ะได้เจอสามตัวละครนี้แบบจุกๆอิ่มๆปกติเนี่ยจอมโจรคิดเนี่ยเป็นตัวละครที่มันมีเสน่ห์ตรงที่ว่านานๆทีมันจะออกมาคุณผู้ชมแล้วก็ออกมาทีก็อย่างเท่อย่างหล่อคือคือคือ character เขาเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วคือมีคนล้มเขายากอ่ะแต่ว่ารอบนี้ก็มี มีจุดอ่อนให้เห็นบ้างมีการเข้ามาช่วย คือจริงๆอ่ะโคนันโคนันฮัตโตริเฮจิแล้วก็จอมโจรคิดเนี่ย ผมเชื่อว่าเขาเนี่ยอยู่ฝ่ายเดียวกันอยู่แล้วครับคือ จอมโจรคิดเนี่ยถึงแม้จะเป็นโจรขโมยนู่นขโมยนี่ก็จริงแต่เขาก็มี concept ที่จะไม่ทำร้ายคนเนาะแล้วก็ช่วยเหลือ มนุษย์อะไรอย่างเงี้ยคือคือมันมีเสน่ห์ในของมันส่วนฮัตโตริแล้วก็คุโดหรือว่าโคนันเนี่ยก็ก็จะเป็นตัวละครที่เราเชียร์อยู่แล้วเป็นเราอยู่ฝั่งเขาอยู่แล้ว พอสามตัวละครนี้มาได้เจอกันแล้วแบบอยู่กันแบบทั้งเรื่องเนี่ยผมฟินนะเออหลายๆคนผมเชื่อว่าแฟนคลับโคนันหลายคนก็คงฟินแหละที่ทั้งสามตัวละครอยู่กันแบบหกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของหนังทั้งเรื่องซึ่ง เขาได้ร่วมมือกันช่วยกันแล้วก็ใช้ความฉลาดใช้ สิ่งที่ทั้งสามคนมี skill ที่ทั้งสามคนมีเนี่ยมาไขปริศนาต่อสู้กับคดีนี้ซึ่ง ก็ถือว่าสุดๆครับแล้วก็ยังมีปมอีกเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ผมก่อนที่จะไปพูดถึงปมนู่นนี่นั่นนะก็เดี๋ยวไปดูตัวละครกันหน่อยละกันตามธรรมเนียมของช่องนะครับ วันนี้ผมสปอยไปแล้วแหละไม่ต้องบอกใครที่ยังไม่ดูผมว่าภาคนี้คุ้มนะแล้วก็เป็นภาคที่ ทำเงินด้วยนะครับทำเงินสูงสุดตลอดกาลด้วยนะที่ที่ผมไปดูข้อมูลล่าสุดนะโคนันโคนัน The Movie ยี่สิบเจ็ดเป็นภาคที่ทำเงินเยอะที่สุด ของ The Movie หลายๆภาครวมๆกันด้วยซ้ำนะครับก็ น่าสนใจนะครับภาคนี้ผมว่าคู่ควรกับการไปดูในโรงนะแล้วก็ ไม่ต้องดูซาวด์แทร็กแบบผมก็ได้นะครับไปดูภาคไทยนี่แหละแล้วก็ ไปดูจอมโจรคิดไปดูฮัตโตริไปดูโคนันนะข่าวลือที่บอกว่าคุโดจะมาภาคนี้ก็ ไม่รู้ว่าเขาจะสื่ออะไรหรือเปล่านะผมผมก็รู้สึกว่ามันมีปมให้สื่ออยู่พอสมควรนะครับโอเค พูดถึงตัวละครกันนิดนึงนะครับภาคนี้ต้องบอกว่าตัวละครหลักจริงๆเนี่ยพวกซูซูกิโซโนโกะอย่างที่ผมโชว์ในรูปเนี่ยก็มาแต่มาแบบกระจึงนึงนะครับก็มาแบบผ่านๆนะเนาะแล้วก็จะเป็น ปกติเนี่ยซูซูกิโซโนโกะเนี่ยก็เป็น ในหลายๆภาคก็จะเป็นต้นเหตุนะในการชวนแก๊งโคนันแก๊งขบวนการนักสืบเยาวชนเนี่ยไปสถานที่ใหญ่ๆสถานที่ใหญ่โตเพราะว่าเขาเนี่ย เส้นสายค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วก็พาทางฝั่งของ โคนันเนี่ยไปได้นะครับ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยซูซูกิโซโนโกะก็มีมาเอี่ยวนิดหน่อยไม่ได้เป็นประเด็นสำคัญรวมรวมไปถึงแก๊งนักสืบเยาวชนภาคนี้ก็ มาแบบผิวเผินเนาะมาให้เราได้ กุ้มกลิ่มกันตอนตอนเกือบเกือบท้ายเรื่องแล้วแล้วสุดท้ายก็เป็นแก๊งที่มาช่วยไขปริศนาแล้วก็ช่วยโปรเจกต์ของโคนันให้ลุล่วงนะครับก็ก็มาครบนะผมว่าผมผมว่าต้องมาแหละนะมันเป็นตัวละครหลักแล้วพอมาเราก็ได้แบบ หายคิดถึงนะไม่ว่าจะเป็นดอกเตอร์กษะไม่ว่าจะเป็น แก๊งนักสืบเยาวชนทั้ง สามสี่ คนตรงนี้นะครับรวมถึงไฮบาระไอก็มานะจริงๆแล้วไฮบาระไอเนี่ย The Movie แต่ละตอนเนี่ยเราได้เสียวขึ้นหลายทีนะว่าแบบนี่พวกชายชุดดำนี่มันจะล่อไฮบาระไอเอานะครับ จะซีลเอาแต่ว่าก็ก็รอดจนถึง The Movie ยี่สิบเจ็ด นะครับแต่ว่าภาคนี้เนี่ยต้องบอกว่าไม่มีชายชุดดำเข้ามาเกี่ยวเลยนะครับก็ ใครที่มีจับข้อสังเกตจุดนู่นจุดนี้ได้ว่าแบบมีตรงไหนเกี่ยวไหมลองคอมเมนต์มาบอกกันแต่เท่าที่ผมดูเนี่ยยังไม่ ยังไม่มีนะครับไอ้ส่วนตัวละครที่มันเป็นตำรวจตำรวจอะไรลึกลับเนี่ย ก็ก็อาจจะไปสังเกตกันเอาเองส่วนตัวผมเนี่ยไม่ค่อยได้ตามตัวซีรีส์หลักนะครับก็ดู The Movie นี่แหละแล้วก็เน้นแก่นเรื่องหลักกันไป เนาะ ก็ผมว่าจะมีซึมๆแทรกๆมาแหละแต่ว่า ต้องต้องละเอียดจริงๆถึงจะแบบพอจะรู้จักเขานะครับ อ่ะ ตัวละครถัดมาที่ไม่พูดไม่ได้นะภาคนี้นี่ต้องบอกว่าเป็นภาคของจอมโจรคิดเลยก็ว่าได้เพราะว่า เราได้เห็น อะไรหลายๆอย่างในตัวจอมโจรคิดแล้วก็เราได้ดู skill เนาะการล่อนเครื่องล่อนนะครับการยิงปืนไพ่ นะอ่าแล้วก็ฉากที่ต้องบอกว่าลุ้นระทึกแล้วก็ฟินกันตามๆกันก็คือฉากที่ฮัตโตริเฮจิสู้กับจอมโจรคิดแล้วก็สู้กันแบบจริงๆด้วยเพราะว่าเหมือนมีปมก่อนหน้านี้นิดนึงนะครับเรื่องของตัว อ่าจอมโจรคิด กับตัว ของฮัตโตริเฮจินี่มีมีแบบผิดใจกันนิดหน่อยเหมือนจอมโจรคิดไปจูบอ่าคาซึฮะใช่ไหมเหมือนแบบมีการปลอมตัวซึ่งไอตอนนั้นผมไม่ได้ดูนะใครดูผมช่วยบอกตอนผมหน่อยว่าตอนไหน นะคือคือเหมือน มันก็พยายามจะเล่าแหละว่าฮัตโตริเนี่ยก็หึงคาซึฮะระดับหนึ่ง นะครับเพราะว่าไอ้จอมโจรคิดเนี่ยมันปลอมตัวเป็นใครไม่รู้แล้วก็ไปไปจูบคาซึฮะใช่ไหมแล้วก็ แล้วก็ ฮัตโตริก็แค้นระดับหนึ่งแหละเป็นเป็นการแค้นแค้นแบบแค้นฝังจูบเออไม่รู้ตอนนั้นซับไทยมันขึ้นมาแบบแค้นจูบอะไรเงี้ยจะเอาคืนอะไรเงี้ยก็เลยแบบสู้กันเอาเป็นเอาตายสุดท้ายเนี่ยฮัตโตริเหมือนจะชนะด้วยซ้ำแต่ว่าด้วยด้วย skill ของ จอมโจรคิดในการแบบ พริ้วไหวด้วยการแบบกระโดดหนีปาเลซงเลเซอร์ระเบิดแสงต่างๆเนี่ยมันก็เอาตัวรอดไปได้แต่ก็เกือบไม่รอดเหมือนกันนะสำหรับจอมโจรคิดรอบนี้แล้วคนที่ จะสังหารเนี่ยไม่ใช่ใครครับเป็นฮัตโตริเฮจิเรานี่เองซึ่ง ฮัตโตริเฮจิไม่ได้มีเจตนาหรอกแต่ว่ามันมันมันต้องสู้เพื่อที่จะแย่งดาบสุดท้ายฮัตโตริก็ได้ดาบมาส่วนจอมโจรคิดนี่ก็หมวกขาดแล้วก็ แว่นตาไอ้ที่ใส่อยู่เนี่ยก็ หักเหมือนกันนะปลิวหลุดออกมาเหมือนกันก็เกือบเหมือนกันนะจอมโจรคิดแล้วก็ มีปมหนึ่งที่ ที่หนังพยายามจะ ทิ้งไว้ให้เรากับภาคนี้แบบ ทิ้งสองสามรอบแล้วแต่ว่าไม่ได้เฉลยอะไร มันคือปมที่ฮัตโตริเฮจิเนี่ยพยายามจะสู้ กับตัวจอมโจรคิดนี่แหละสู้ไปสู้มาปุ๊บหมวกมันหลุดพอหมวกหลุดปุ๊บเนี่ยเฮจิมันก็เห็นหน้าของตัว จอมโจรคิดเลยครับ แล้วพอเห็นปุ๊บเฮจิมันก็เอะใจว่าทำไมหน้ามันเหมือนคุโดแบบ เหมือนแบบเป็นคนเดียวกันอ่ะเออคือคือคือในในการ์ตูนเนี่ยเราคงเฉยๆครับว่าคนจะหน้าเหมือนกันลายเส้นมันเหมือนกันวาดเหมือนกันแต่ว่าในชีวิตจริงลองคิดดูว่า ถ้ามันมีคนคนหนึ่งที่อายุพอๆกันสำเนียงเหมือนสำเนียงเหมือนกันด้วยนะครับไอ้จอมโจรคิดกับคุโดชินจิเนี่ย เหมือนกันด้วยแล้วก็ อ่า มีเรื่องของ อ่าบุคลิกในความฉลาดเนี่ยมันก็เลยเฮจิก็เลยเอะใจว่าแบบไอ้คุโดเธอนายมีพี่น้องหรือเปล่านะครับเออคือ คือรอบแรกอะคือฮัตโตริเฮจิก็เอะใจละแล้วพอหนังเล่าไปเรื่อยๆปุ๊บก็มีไปถามคุโดด้วยว่าเออคุโดนายมีพี่น้องอะไรอย่างงี้ไหมหรือว่าแบบ เออมัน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 ทิ้งปมให้เรารู้สึกตั้งคำถามนะใครรู้สึกเหมือนกันบ้างบอกผมหน่อยเออผมก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยหรือมันกำลังจะเฉลยอะไรในในหลังจากนี้กำลังจะปู ปมหลักของโคนัน ของเราเนี่ยยอดนักสืบจิ๋วโคนันคุโดชินจิจอมโจรคิดเนี่ย มันกำลังจะเฉลยอะไรนะครับซึ่งพอมาถึงเรื่องของจอมโจรคิดเนี่ยผมย้อนกลับไปสมัยประถมอะมัธยมได้มันจะมีการ์ตูนอีกเล่มหนึ่งที่อารมณ์เป็นเหมือนคู่โลกคู่ขนานใช่ไหมของคุโดชินจิกับจอมโจรคิดเนี่ยเขาเป็นโลกคู่ขนานกันแล้วก็ multiverse พาให้สองคนนี้มาเจอกันซึ่ง ภาคนี้เนี่ยเราได้เห็นตัวละครอีกสองตัวที่ผมเอะใจขึ้นมาเองแล้วผมคุ้นๆมากๆว่าอยู่ในการ์ตูน จอมโจรคิดเล่มนั้นน่ะ ซึ่งมันคือตัวละครที่เป็นโลกคู่ขนานของโมอ่าโมริรัน นะเราได้เห็น เออผมมีภาพไหมเอาเป็นว่าเอาเป็นว่ามันจะมีคนหนึ่งที่ผมไม่เหมือนรันแหละผมมันไม่ได้ชี้แบบชี้ทิ่มมานะแต่ว่าผมก็จะยุ่งๆหน่อยแต่หน้าเหมือนรันเสียงเหมือนรันบุคลิกเหมือนรันนั่นตัวละครหนึ่งแล้วคุณพ่อที่เขาเป็นตำรวจที่มาบล็อกลูกกระสุนนะซึ่งเป็นเป็นฉากสำคัญมากนะผมรู้สึกว่าฉากนี้ดราม่าพอสมควรจนจนคิดเองก็มีส่วนในการช่วยก็คุณพ่อคนเนี้ยเขาเป็นตำรวจนะอยู่ในคดีเนี่ยก็เอาเอา เอาตัวเนี่ยมาบังซึ่งลูกสาวของคุณพ่อของคนเนี้ยก็คือคนที่หน้าเหมือนโมริรันซึ่งเหมือนมากเหมือนแบบ ผมแบบเฮ้ยรันผมยุ่งหรือเปล่าแต่ไม่ใช่ครับคือคือตัวละครหนึ่งแล้ว พอผมสังเกตดูอีกทีนึง คุณพ่อน่ะหน้า หน้าละไม้คล้ายคลึงกับใครครับ โมริโคโกโร่ เออคือ คืออันนี้ผมคิดไปเองหรือว่ามันมีข้อมูลก่อนหน้านี้หรือเปล่านะแต่ผมรู้สึกว่าสามคนนี้เนี่ยเป็นโลกคู่ขนานเป็นอีก multiverse หนึ่งที่เดินทางมาโคจรกันแล้วก็ ฉากนี้เราได้เห็นปมตรงนี้พอสมควรครับว่าไอ้ตัวละครสามตัวละครเนี่ย คุโดกลายเป็นจอมโจรคิด โมริรันกลายเป็นลูกสาวของคนนั้นที่ผมยุ่งๆแล้วหน้าเหมือนมากแล้วก็โมริโคโกโร่คือตำรวจที่คือจริงๆโมริเนี่ยเคยเป็นตำรวจมาก่อนนะอยู่ในกรมตำรวจมาก่อนแล้วก็เหมือนออกมาทำนักสืบเอกชนส่วนคนนี้ยังเป็นโลกคู่ขนานที่ยังคงอยู่ใน ตำรวจกรมตำรวจอยู่เออผมก็รู้สึกว่าเป็นปมที่น่าสนใจนะใครไม่รู้คิดเห็นเหมือนกันหรือเปล่าลองคอมเมนต์มาบอกนิดนึงนะคนที่ดูแล้วผมว่ารู้สึกว่าเออมันมีแหละมันมันคงมีข้อมูลแหละแต่ผมอาจจะเข้าไม่ถึงตรงนั้นหรือเปล่าเนาะนี่คือปมปมหลักๆของของเรื่องนี้เกี่ยวกับจอมโจรคิดแล้วก็โลกคู่ขนานที่ผมรู้สึกได้นะครับ ความฟินต่อมานี่เป็นความฟินที่ สายจิ้นสายเขินสายคือคือคือผมไม่ได้คิดไปเองแน่นอนเพราะว่า มันมีแก๊งที่ดูหนังข้างๆนั่งข้างๆข้างหลังผมเนี่ยเขากรี๊ดกันตลอดนะกรี๊ดกราดคู่นี้กันตลอดนะแล้วก็หัวเราะคิกคักกันตลอดนะเออผมไม่ได้รู้สึกว่ามัน มันน่าจิ้นอะไรหรอกเนาะการ์ตูนนะแล้วเราก็อายุโตขึ้นมาขนาดนี้แล้วคงไม่ได้จิ้นมากแต่พอดูไปดูมาแล้วมันก็ มีมุมน่ารักนะสำหรับคาซึฮะแล้วก็ฮัตโตริเฮจินะครับทั้งสองคนเนี่ยก็ คือมันไม่ได้ toxic relationship เหมือน โคนันไอ้คุโดกับโมริรันนะคือ สองคนนั้นเนี่ย toxic ระดับหนึ่งเพราะว่าแบบ อยากเจอแล้วไม่ได้เจอ คิดถึงจังโน่นนี่นั่นฉันต้องรอคอยเธอ คือมันมันค่อนข้างเพ้อพอสมควรสำหรับคู่นั้นแต่ว่าคู่นี้เนี่ยผมผมเห็นเขาเขาอยู่ด้วยกันตลอด ก็เฉียดไปเฉียดมาหวงไปหึงมาแล้วรักรักแบบห่วงไปห่วงมาคือคือคือมันแบบมันอยู่ด้วยกันตลอดแล้วครับสองคนนี้แล้วผมผมดูตั้งแต่ตอนที่ผมเป็นเด็กนะผมรู้สึกว่าสองคนนี้เขาเป็นแฟนอยู่แล้วเราไม่ต้องมาจิ้นเขาแล้วครับคือเขาเป็นคู่รักแต่ว่าแบบ มันผ่านมา ยี่สิบสามสิบ ปีเนี่ยเขายังคงไม่คงยังไม่ขอเป็นแฟนกันอ่ะคงยังไม่ ยังไม่ ขอแต่งงานคือเรื่องแต่งงานอีกคงอีกยาวไกลผมน่าจะต้องเกิดอีกสามชาตินะครับถึง <laughs> ละครเรื่องนี้เขาจะแต่งงานกันแต่ว่า มันมันก็คงแบบรักกันแล้วแหละนะคือคือชัดเจนว่าทั้งสองคนนี้ก็คงทั้งผูกพันทั้งรักกันแล้วก็มีหึงกันตลอดเวลานะในเรื่องนี้ก็หึงกันทั้งทั้งเรื่องซึ่งน่ารักดีน่ารักดีนะข้างหลังผมนี่กรี๊ดกราดกันใหญ่ผมรู้สึกว่าเออน่ารักดีแล้วก็ อ่า มันมันก็มีหลายๆเหตุการณ์ที่โอ้ยถึงเวลาแหละนะครับซึ่งภาคนี้เนี่ยทั้งฮัตโตริเฮจิแล้วก็คาซึฮะ เนี่ยก็ ต้องบอกว่า มีความ อยากจะแสดงออกเต็มที่นะส่วนโมริรันเองรันเองก็พยายามที่จะจิ้นคู่นี้ให้สำเร็จจนได้ก็มีการวางแผนตะเตรียมฉากสวยๆเพื่อที่จะ เฮ้ยสองสองคนแบบ เขาเรียกว่าสารภาพรักกันสักที ในที่สุดครับทั้งเฮจิภาคนี้เด่นจริงๆต้องบอกว่าเด่นจริงๆเด่นเด่นตั้งแต่ต้นเรื่องกลางเรื่องแล้วก็ท้ายเรื่องนะครับจบด้วยฉากนี้คุณผู้ชมคือฉากนี้เป็นฉากที่ เฮจิเนี่ยต่อสู้กับทางฝั่งของ ตัวละครอีกตัวละครหนึ่งซึ่งผมก็แอบเชื่อว่าตัวละครนั้นเป็นตัวละครเด่นมาก่อนหรือเปล่านี่ไม่รู้นะแต่ว่าเป็นนักฟันดาบที่เก่งกาจเป็นอาจารย์เป็นเซนเซเลยระดับนั้นเลยครับก็สู้กันบนเครื่องบิน ซึ่งโอ้โหเวอร์วังอลังการฟันดาบกันบนเครื่องบินคือเครื่องบินตั้ง autopilot แล้วก็ฟันกัน บนปีกเครื่องบินครับชงแช่งชงแช่งสุดท้ายเฮจิด้วยความที่มีฝีมืออยู่แล้วนะขึ้นชื่อเป็นตัวเต็งของการแข่งขันในรอบนี้อยู่แล้วก็สู้กับ ท่านคนนั้นนะจะบอกว่าท่านก็ไม่ได้ก็เป็นรุ่นๆกันแหละแล้วก็ฝีมือพอๆกันใช้เฮจิเนี่ยใช้พลังฮึด ที่จอมโจรคิดมาให้กำลังใจว่า นายมีคนที่ต้องรอรอเจอนายอยู่ที่ ที่หุบเขานะที่ที่แบบตรงนี้นะอะไรเงี้ยเออเฮจิก็เลยแบบเออฉันตายไม่ได้ฉันยอมแพ้ไม่ได้ก็ฮึดขึ้นมาแล้วก็ สนุกอ่าสู้ผ่านนะครับพอสู้ผ่านเนี่ยเครื่องบินก็ตกไปชนอีกก็กระโดดล่มบินมา มาเจอคาซึฮะ ซึ่ง ผมว่าผมจะไม่โรแมนติกเลยนะแต่ว่า ผมว่าเขาทำให้โรแมนติกอ่ะคือคือย้อนกลับไปโคนันเนี่ยเป็นการ์ตูนที่ผมรู้สึก เขินแล้วก็อินมากๆอีกเรื่องนึงเพราะว่า เราเราเราเจอ relation ของโมริรันกับโคนันเนี่ย ใครว่า toxic ก็ toxic นะอืมเพราะว่ามันมันมันรักระยะไกลนั้นได้เจอบ้างไม่ได้เจอบ้างแต่ว่า เมื่อไหร่ที่เขาได้แสดงออกความรู้สึกแสดงความรู้สึกนี้ผมรู้สึกว่าผมมันเป็นความห่วงหา คือต้องใช้คำว่าอะไรเดี๋ยว <laughs> คือนานๆเจอกันทีนะเออในวันที่จากกันตอนที่ตอนที่ ตอนที่ไปเอ่อ Tropical Land ใช่ไหมใครที่จำฉากแรกๆได้ก็คือแบบรันเองเขาก็มี มีความรู้สึกแล้วแหละว่า ว่า น่าจะ รู้สึกว่าจะไม่ได้เจอโคนันจะไม่ได้เจอคุโดชินิจิอีกสักพักเลยสุดท้ายชินิจิก็โดนทุบหัวแล้วก็กลายเป็นโคนันจนถึงทุกวันนี้ ผมว่ามันเป็นความรู้สึกมันเป็นความพรหมลิขิตมันอะไรก็แล้วแต่นะที่ที่การ์ตูนเรื่องนี้ต้องการจะสื่อซึ่งผ่านไปกี่ปีกี่ปีผมว่าปมนั้นก็ยังเป็นปมที่ เอ่อตราตรึงใจพอสมควรนะแต่ว่า คู่เนี้ยคู่นี้ก็เป็นอีกคู่นึงที่เรารู้สึกเฉยๆกันมาตลอดนะไม่ได้รู้สึกจริงแต่ภาคนี้ทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ย เออมัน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 ก็ อินดีเหมือนกันอินดีแล้วก็ อินดีในที่นี้คือแบบเออเราอินกับคู่นี้เหมือนกันนะด้วยความที่เรารู้สึกผูกพันกับเขารู้สึกเชียร์ไม่ได้เชียร์แต่เขารักกันแหละแต่ว่าไม่ถึงเวลาบอกกันสักทีสุดท้ายเฮจิก็คงพูดแหละครับแต่ว่าหนังไม่ได้ไม่ได้แบบฉันรักเธอฉันชอบเธอตรงๆนะแต่ว่า มันก็คือแบบ เออ คาซึฮะ อืม เธอ อยู่กับฉันมาตลอดคือก็เกริ่นๆแล้วก็แบบอืม ถึงเวลาที่เราควรจะบอกกับเธอแล้วแหละอะไรประมาณนี้แล้วก็หนังก็ตัด ชุบเข้าไปก็เป็นฉากจบที่ ผมรู้สึกได้เลยว่า อืมดราม่าพอสมควรแล้วก็อินดีนะคือคือโรแมนติกคือจบด้วยเรื่องโรแมนติกเนี่ยดีมากๆครับฉากนี้เป็นฉากที่ สวยมากๆนะนี่ นี่คือภาพวาดคุณผู้ชมนี่คือภาพการ์ตูนนะเออ มันไม่ใช่ภาพแบบ ภาพแบบภาพถ่ายมานะคือเขาทำทำดีมากโรแมนติกมากเสียงอะไรต่างๆก็ สุดยอดมากๆแล้วก็แล้วก็จบลงครับผมว่า ภาคนี้เนี่ยมันครบรส เนาะ แล้วก็ เราได้เห็น เอ่อ ความเขาเรียกความ ความมันของหนัง นะครับความมันความ ความมันความสนุกแล้วก็ตัวละครที่เราคิดถึงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นจอมโจรคิดโคนันฮัตโตรินะต่างๆแล้วก็ได้จบในเรื่องของความรักที่ฮัตโตริมีต่อคาซึฮะจังซึ่ง โอ้ตรงนี้ก็เป็นตรงที่ เป็นการจบที่สมบูรณ์แบบภาคหนึ่งเลยก็ว่าได้เพราะว่า หลายๆภาคก็จบแบบ happy ending รอดตายกันนะหรือว่าโคนันใช้ลูกบอลสู้นู่นนี่นั่นนะก็ก็สนุกเลยแต่ภาคนี้จบมาแบบ ซึ้งตรึงใจพอสมควรนะคือไม่เสียน้ำตาแค่ภาคนี้ต้องบอกว่าผมไม่ได้เสียน้ำตาให้แต่ว่า ความรู้สึกที่ออกมาจากโรงมันทำให้เรารู้สึกว่าเออแอบแอบอบอุ่นหัวใจพอสมควรนะครับเนาะด้วยด้วยความรักของทั้งสองคนที่โอ้โหอยู่กันมากับเราตั้งกี่สิบปีเนาะแล้วก็เพิ่งมา สารภาพหรือเปล่าว่าแต่ก็คงสารภาพแหละนะผมว่าคงสารภาพแหละใครว่าไงบ้างคือ คือมันก็คงบอกว่าที่ผ่านมาตลอดอะไรเงี้ยฉันคงไม่พูดไม่ได้แล้วนะด้วยความที่พอมีจอมโจรคิดมันทำให้หึงมากแล้วก็เริ่มมีคนมาจีบนะเออภาคนี้ ก็มีคนมาให้จีบพอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็นนัก นักดาบคนนั้น นะครับส่วนฮัตโตริเองก็มีสาวมาตามตามตามจีบอยู่เหมือนกันนะซึ่งสาวคนนั้นก็ไม่ธรรมดาดีกรีแบบรวยลูกเศรษฐีอะไรเงี้ยเออก็ทั้งสองคนเนี่ยเด่นมากๆภาคนี้ต้องบอกว่า ถ้าถ้าจะให้ว่าภาคนี้พระพระเอกคือโคนันไหมผมว่าไม่ใช่นะภาคนี้ต้องบอกว่าฮัตโตริเด่นจริงๆเป็นภาคที่ฮัตโตริ น่าจะเป็นพระเอกของหนังได้เลยส่วนนางเอกเนี่ย ถึงแม้จะ ผิวเผินไปผิวเผินมาแต่ว่าเด่นกว่ารันนะผมว่าภาคนี้เด่นกว่ารันคาซึฮะก็ต้องบอกว่าเด่นกว่ารันแล้วตัวตัวรองที่เป็นตัวรองถัดมามันเป็นใครไม่ได้ครับจอมโจรคิดซึ่ง ภาคนี้เป็นภาคที่จอมโจรคิดมีบทเยอะนะอืมมีบทเยอะแล้วก็ผมว่าแฟนคลับจอมโจรคิดหลายๆคนก็น่าจะ หายคิดถึงพอสมควรเลยแหละเพราะเราได้เห็นมุมอ่อนแอของจอมโจรคิดด้วยแล้วเราได้เห็นอ่ะ มุมแข็งแกร่งมุม skill ที่เราเห็นกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ได้เห็นมุมอ่อนแอบ้างนะครับซึ่งก็เป็นเสน่ห์จริงๆแล้วก็ปมเรื่องของ โคนันหน้าเหมือนคุโดหน้าเหมือนจอมโจรคิดอันเนี้ย อันนี้ให้ทุกคนไปคิดเอาเองแล้วก็เรื่องของโลกคู่ขนานที่ผมตั้งทฤษฎีขึ้นมานะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับภาคนี้โคนันเดอะมูฟวี่ยี่สิบเจ็ดนะครับชื่อตอนว่า อีกสักรอบคุณผู้ชม แต่ละตอนแต่ละชื่อชื่อตอนว่า ไหนเอ่ย อะไรนะห้าประการประการทั้งห้าอะไรนี่แหละครับ อ๋อปริศนาปราการห้าแฉกเออ เนื้อหาลึกๆข้างในผมว่าต้องดูสักสองรอบนะถึงจะเข้าใจเรื่องปมดาบทั้งหลายนะข้อมูลในอดีต แล้วก็ภาคนี้เนี่ย มีตัวละครที่สำคัญอีกตัวหนึ่งนะก็คือตำรวจที่แกล้งโง่อ่ะเออใครที่ดูแล้วจำได้ตำรวจตำรวจที่จมูก จมูกแดงแล้วก็ขับรถสเปะสปะมั่วซั่วแต่ว่า ผมว่านะครับผมว่าตัวละครนี้มันต้องมีอะไร คือ ใครรู้ผมว่ามันอาจจะเกี่ยวข้องกับคดีเส้นเรื่องหลักนะเส้นเรื่องที่เป็น The Series นะครับโคนัน The Series ปีหลังๆผมว่าตัวละครนี้คงเป็นตัวละครเด่นตัวนึงแหละแต่ผมอ่ะ กันไม่ได้รู้จักเขานะครับเพราะว่าไม่ได้ตามแต่ว่าคือตัวละครตัวเนี้ยมันแกล้งโง่แกล้งโง่ดูดูแบบซุ่มซ่ามขับรถชนนู่นชนนี่ตำรวจคนอื่นเขาก็แบบไม่อะไรแต่สุดท้ายครับเป็นตัวละครที่ ช่วยชีวิตตัวละครหลักนะแล้วก็ แล้วก็ เหมือนพยายามจะ พยายามจะปกปิดตัวตนพอสมควรเออซึ่งซึ่งใครรู้อะไรก็พิมพ์มาบอกหน่อยแต่ผมว่าตัวละครน่าสนใจอีกตัวหนึ่งเลยคือเป็นตำรวจที่ แกล้งโง่อ่ะเออไม่รู้ว่าใครปลอมตัวมันหรือเปล่า เอฟ บี ไอ หรือชุดดำหรือเปล่านี่ผมก็ยังไม่รู้แต่ว่า น่าติดตามครับตัวละครนี้นะใครที่รู้บอกพิมพ์บอกผมหน่อยแล้วกันโอเคนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับโคนันเดอะมูฟวี่ยี่สิบเจ็ดนะครับก็เป็นภาคที่ผมว่าสนุกมากๆนะหลังจากที่ เราดูแบบ ซึมๆกันไปพอสมควรก่อนหน้านี้ก็มีไปยุ่งกับชายชุดดำบ้างมีเรื่องของไฮบาระไอเกือบตายบ้างนะแล้วปีนี้ก็มาจอมโจรคิด ที่ เน้นเรื่องของตัว ฮัตโตริเฮจิกับคาซึฮะซึ่ง ก็เราได้เห็นแล้วครับว่าทั้งสองคนก็น่าจะ happy ending แหละนะส่วนส่วนโลกคู่ขนานอะไรปมต่างๆตำรวจตำรวจเนี่ย ก็น่าทำให้เราติดน่าติดตามกันเข้าไปอีกนะครับก็ เป็นปีที่ยี่สิบเจ็ดแล้วที่ออก The Movie มาก็ สนุกเหมือนเดิมครับต่อให้เปลี่ยนคนเขียนนู่นนี่นั่นทีมงงทีมงานก็ ยังเข้มข้นนะคือ rhythm จังหวะจังหวะของหนังต่างๆเนี่ยผมว่า เป็น signature แล้วก็มันขึ้นลงได้อย่างพอดีที่สุดเป็นการ์ตูนที่ผมว่ามันกว่าหนังหลายเรื่องเอางี้ดีกว่าเออนะถึงแม้ผมจะดูซาวด์แทร็กนะกดผิดไปคือรอบหนังมันไม่ได้นี่ต้องบอกจริงๆว่าเอ้ย ถ้าดูภาคไทยมันต้องดึกแน่ๆผมไม่อยากนอนดึกไม่อยากแบบเออไปดึกอะไรเงี้ยก็อ่ะ เพิ่มอรรถรสโดยการซาวด์แทร็กก็ไม่แย่ครับคือซาวด์แทร็กมันดีอยู่แล้วมัน feeling มันได้แล้วแต่ แต่ผมอ่านไม่ทันนะ อ่ะโอเคนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากๆนะครับอ่าฝากกดไลค์กด subscribe มาคอมเมนต์เข้ามาคุยกันเยอะเพราะว่าโคนันเนี่ยมีแฟนคลับเยอะมากแล้วก็ผมเชื่อว่าแฟนคลับโคนันหลายๆคนเนี่ยนั่นแหละครับเป็นนักวิเคราะห์อยู่แล้วครับคือ คือผมก็ได้อิทธิพลการแบบพวกทฤษฎีคอวยนะครับคิดวิเคราะห์แยกแยะนะจากโคนันนะครับอืมอย่าคิดไปไกลนะคือได้มาจากโคนันนี่แหละคือเราเป็นการ์ตูนที่เราชอบแล้วเราก็อินกับบุคลิกเนาะ จนตามไปดู Death Note จนตามไปดูหนังหนังสืบจนถึงทุกวันนี้ผมยังดูหนังสืบสวนสอบสวนอยู่ก็เลยรู้สึกว่าแฟนคลับโคนันหลายๆคนเลยนะเป็นนักวิเคราะห์แน่นอนนะลองคอมเมนต์เข้ามาบอกนิดนึงว่าคิดเห็นกับตอนตอนนี้ยังไงนะครับตัวละครที่ผมพูดไปมีตัวไหนที่ มีปมอะไรอยู่แล้วนะคนที่แบบตามแก่นแก่นหลักนะครับลองคอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆกันนิดนึงนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ